อะไร พี่ป๋องเลย พี่ป๋องอ่ะ พี่ป๋อง พีทีเอ็น ไม่ เรียนมาแสดง ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลย จะได้ดูให้กำลังใจลูกๆ ของเรา กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูวิจิตรจาธร เจ้าอาวาสวัดปากบ่อ เจ้าคณะเขตสวนหลวง ซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์ และก็สนับสนุนเวทีแห่งนี้ ให้ต่างกรุณาให้เกียรติบนเวทีเลยครับ จะได้นั่งชมลูกๆ ของเรา ชมการแสดงชุดที่ 1 จากโรงเรียนมูลนิธิวัดปากบ่อครับ ที่ขึ้นเวทีนี้ไหว้ครูในตอนท้าย ซึ่งเขาเคยชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วครับ ชนะเลิศ
พ่อเป็นนักมวยสากลแชมป์โลกนะครับ วันนี้มาด้วยนะครับ คุณพ่อที่ผมครับ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ บุรีรัมย์นะครับ โชว์ตัวหน่อยครับ คุณพ่อแชมป์โลกนะครับ อดีตแชมป์โลกนะครับ แล้วขอเชิญชมเลยครับ
One, two, one, two. Good.
ครับ เด็กหญิงวีร่าจะไหว้พรหมยืนนะครับ ส่วนเด็กหญิงปลายฟ้าจะไหว้ วีร่าหงส์เหินนะครับ
Footwork, footwork. One, two, one, two.
โทนากะ โทนากะนะครับ โตะ เข่าครับ กระชากมา เอ้าวงในก็หาเหลี่ยมครับคล้องคอ สู้วงในกันครับ ยกแรกนี่ก็ เอาอาวุธกันไม่หยุดครับ คฑาเทพเปลี่ยนขวาวงใน ยกละ3 นาที ดูกันต่อดูกันต่อ ไม่ใช่เจตนาครับมีหมัดเข้ามา วงในคืน คฑาเทพ โทนากะนี่ก็เตะได้สองแข้งเลยครับ โอ้โห การชกมวยไทยก็เล่นมาเยอะนะครับ วันนี้ มาชกมวยไทยเต็มรูปแบบครับฮุกซ้ายตัดลำตัวครับ แข็งแรงมากครับนักมวยญี่ปุ่น นี่แหละครับผลงานนักมวยญี่ปุ่นครับโนนากะ มิกิโตะครับเอาชนะ TKO ภายในยกที่3นะครับ
ครับสวัสดีครับผม ผัดน้อยวารุนะครับ อดีตนักมวยเก่าครับวันนี้
ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 1 2 3 4
มางานส่งเสริม ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
1 2 1 2 1 2 4
สำหรับเด็กๆนะครับตามโรงเรียนต่างๆที่มาชกกัน
ทดสอบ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 
วันนี้ไทยกับญี่ปุ่นชกไทยกับญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าจะมาโชว์
โอเคโอเค
เต้นคีตาทักษะมวยไทยเนี่ยมี 4-5 โรงเรียนครับซึ่งหนึ่งโรงเรียนนั้นคือโรงเรียนวัดท่าทองที่ผมไปสอนอยู่ครับก็ดีมากเลยครับเป็นการสนับสนุนที่ดีมากครับ
ครับวันนี้ไฮไลท์เป็นยังไงบ้างครับมีอะไรน่าสนใจ
ไฮไลท์ก็ ตอนไทยต่อยกับญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับมันจะเชียร์สนุกครับ
อืม
แล้วก็นี่ก็มีโชว์เนี่ยกำลังซ้อมๆกันเนี่ยก็คีตาทักษะมวยไทยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับแล้วก็อยากให้เชิญชวนเลยฮะตอนนี้คนที่ดูอยู่
ก็ ถ้ามีเวลานะครับเราจะเริ่มบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเราจะเริ่มต้นโชว์ลีลาทักษะมวยไทยก่อน แม่ไม้มวยไทยหรือแบบถ้าจะเรียกตามสมัยใหม่ก็คีตามวยไทยก็มวยไทยแอโรบิกนะครับ
อยากให้ของท่านสามารถ
ของท่านสามารถบรรยุรีมครับก็เป็นแม่งานใหญ่เลยครับแม่งานใหญ่เลยจัดเอาญี่ปุ่นมา18คนครับ ชกกับเด็กไทยตั้ง18คนเหมือนกันครับ
ครับ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับผมชายโตเกียวครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้เห็นว่าพาเด็กๆเยาวชนญี่ปุ่นเลยฮะที่ชื่นชอบมวยไทยมาต่อยที่นี่ที่เมืองไทยครับเป็นไงฮะ
ก็เด็กๆเขาอยากจะเจอของจริง ซึ่งจะต้องถอดทุกอย่างถอดเครื่องป้องกันทุกอย่างมาเหมือนกับเด็กไทยเลย คือเขาที่นู่นเขาจะมีกฎหมายค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
ต้องงั้นเลยต้องมาที่เมืองไทย
อืมแล้วเด็กๆที่มาต่อยนี่คือเขาซ้อมอยู่ที่นู่นหรือยังไงฮะเล่าให้ฟัง
เขาซ้อมอยู่ที่นู่นเลยครับที่นู่นก็มีค่ายมวยไทยมากนะเดี๋ยวนี้
ที่โตเกียวเหรอครับ
มีหลายจังหวัดครับ
อ๋อนี่ก็คือรวมมาเลย18คนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งหมด5ค่ายมวย5จังหวัด
อืม ก็รวมกันประมาณ18คนที่มาต่อยนี่เป็นครั้งแรกไหมฮะที่
ครั้งที่สองครับปีที่แล้วก็มีจัดนะที่วัดท่าทอง
วัดท่าทองเหมือนกัน ครับก็ยังไงก็ต้องติดตามนะครับวันนี้
ครับ
มี ไฮไลท์ไหมครับสำหรับเด็กที่มานี่มีใครน่าติดตามไหมฮะใน18 คนนี้
มันก็คือมาเจอมวยไทยเด็กไทยเราก็ไม่รู้ว่าสภาพยังไง เพราะงั้นต้องติดตามได้ทุกคนนะฮะแต่ใจเด็กญี่ปุ่นมันสู้แน่
ครับครับครับก็เดี๋ยวหลังจากไฟต์นี้ก็คงจะมีหลายๆโอกาสเนาะนะพี่เนาะ
ถ้ายังมี คือพ่อทางที่ญี่ปุ่นพ่อแม่ก็ส่งเสริมด้วยนะฮะ
อืมอยากให้ฝากถึงสมมติว่านักมวยไทยหรือว่า คนไทยที่อยากจะไปทำธุรกิจในเรื่องของอันเนี้ยฮะสืบสานมวยไทยหรือว่าเปิดค่ายมวยที่นู่นหน่อยอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง เป็นยังไงบ้าง
มันก็ ถ้าเราคนไทยไปทำมันค่อนข้างจะลำบาก คือญี่ปุ่นเขาทำกันเยอะแล้ว
อืม ครับ
ก็ถ้าเป็นครูมวยอาจจะง่ายกว่า
อืม
แต่ก็มีคนไทยไปเปิดหลายค่ายแล้วนะฮะ
ครับ